อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รักแรงเกลียดแรงคือราศี ราศี กันครับ
แล้วเหรอ
ราศีที่ในช่วงนี้รักแรง เกลียดแรงได้แก่ชาวราศีกันย์ นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนของปีที่แล้ว จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนของปีนี้ มีดาวดวงหนึ่งครับ คือดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าสู่เรือนที่เรียกว่ามรณะ มันเป็นช่วงที่ว่า เราไม่ได้ทำอ่ะ แต่ความที่เราทำดีเลยถูกคอมเมนต์ถูกบูลลี่ ความที่เราทำ ในเรื่องดีแต่ถูกเข้าใจผิดเป็นอีกเรื่องหนึ่งจากผู้ใหญ่หรือจากกฎระเบียบที่ถูกถูกของเราก็คือผิด อย่างนี้เป็นต้น และบางทีไอ้คนที่มาเป็นตัวประเด็นของการนำไปสู่ความผิดเนี่ยก็เพื่อนรักเราก็คนใกล้ตัวเราทำไมไม่บอกกันก็เคยดูแลกันเราก็มีน้ำใจกับเขานี่แหละครับมันไม่ได้เกลียดที่อยู่ๆชาวราศีกันย์จะไปจ้องอิจฉาริษยาใครไม่ใช่เลยแต่มันเกิดจากสภาวะของกรรมวิบาก ที่มันเกิดจากการมากระตุ้นตะกอนอารมณ์อันเกิดจากการอิจฉาริษยาไม่ใส่ใจ ให้ความสำคัญกับในสิ่งที่เราให้ความสำคัญน้อยไป แล้วเลยมีผลมาสู่ความเข้าใจผิด มีผลมาสู่การถูกเกลียดชังมันจึงทำให้เราเกิดอาการรักแรงก็เกลียดแรงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันแต่เอาเถอะครับ อดทนอีกนิดนึง ตั้งสติให้ดี หลัง สามสิบ เมษายนก็จะเปลี่ยนแปลงเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้รักแรงเกลียดแรงได้แก่ชาวราศีกันย์ฟันธงครับ